วันใดที่ได้ค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา โลกภายนอกจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อเราอีกต่อไป และวันนั้นเราจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 12 EP 3 พระเจ้าไม่ได้สื่อสารผ่านผมเท่านั้น แต่ยังสื่อสารผ่านพวกเราทุกคนในทุกรูปแบบทุกวิธีการ พระเจ้าสื่อสารผ่านลมหายใจของผม เหมือนที่สื่อสารผ่านลมหายใจของพวกเราทุกคน พระเจ้าสื่อสารผ่านความคิด ผ่านความรู้สึก และสื่อสารผ่านข้อความหรือสิ่งต่างๆมากมาย หลากหลายมิติ ไม่ว่าการสื่อสารผ่านก้นบึ้งแห่งจิตวิญญาณ สื่อสารจากการเขย่าให้พวกเราได้ตื่นรู้ โดยการที่ผมเขียนหนังสือ หรือถ่ายทอดข้อความมากมาย ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ ซึ่งเป็นการสื่อสารจากพระเจ้า หรือจักรวาลถึงพวกเราทุกคน นอกจากนี้ยังสื่อสารผ่านจากผู้คนมากมาย ที่ล้อมรอบอยู่ในชีวิตของเราจากทุกทิศทุกทาง เพื่อให้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว เดียวดายบนโลกใบนี้ สื่อสารเพื่อให้เราได้หลุดพ้นไปจากความหวาดหวั่น ด้วยความรัก และความเป็นนิรันดร์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าเราจะได้สดับตรับฟังเสียงแห่งความรัก และพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงผ่านจากจักรวาล ในของพระเจ้าที่ผมมักพูดอยู่เสมอ คือพระเจ้าที่หมายถึงสนามพลังงานที่ดำรงอยู่ในระดับภูมิปัญญา อันศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยสำนึกรู้อันสูงส่ง สนามพลังงานที่ทำให้เราได้สัมผัสกับความรู้สึกยิ่งใหญ่ไพศาลที่แทบหาคำอธิบายไม่ได้ แต่ดำรงอยู่ในระดับของความรักและความตื่นรู้ของจิตวิญญาณอย่างสูงสุด ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ค้นพบเป้าหมาย ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในหัวใจของเรา ภารกิจที่ทำให้เราสามารถล้างบาป และไม่ต้องสารภาพบาปอีกต่อไป แต่ทำให้เราเข้าถึงวาระสุดท้ายที่จะค้นพบหัวใจอันยิ่งใหญ่ และดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ต่างหาก ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะต้องค้นพบพลังอำนาจอันเร้นลับของจิตใต้สำนึก และชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเราเอง อาจกล่าวได้ว่าจุดมุ่งหมายของการใช้ชีวิตเริ่มต้นจากการค้นพบ The Masterpiece ความรู้ใหม่ที่เป็นความลับ เพื่อทำให้เราเป็นอิสระจากโลกใบเก่า และค้นพบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ วันใดที่ค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา โลกภายนอกจะไม่สามารถมีอิทธิพลต่อเราอีกต่อไป และวันนั้นเราจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ความลี้ลับกำลังถูกคลี่คลายว่าเราคือใคร ความลับอันยิ่งใหญ่ในชีวิต ที่จะได้รู้ความจริงว่า เรากำลังค้นพบดวงวิญญาณ อันเป็นแสงสว่างรุ่งโรจน์ที่สถิตอยู่ในสากลจักรวาล และเป็นอมตะนิรันดร์กาลที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อเราค้นพบจุดมุ่งหมายของชีวิตอย่างแท้จริง จุดมุ่งหมายไม่ได้มีแค่การเลือกลงมาเกิดบนโลกใบนี้เท่านั้น จุดมุ่งหมายไม่ได้มีแค่การเลือกลงมาเกิดบนโลกใบนี้เท่านั้น แต่จุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุด คือการเลือกลงมาใช้ชีวิต ในวิถีที่เราเป็นผู้แสดงเจตจำนงนั่นเอง โลกอาจดูบิดเบี้ยว สังคมอาจดูผิดปกติ และเต็มไปด้วยความแปรปรวนตลอดเวลา แต่หน้าที่ของเราทุกคน คือจะต้องใช้เวลาที่มีอยู่อย่างยอดเยี่ยมที่สุด บนโลกใบนี้ไม่ใช่หรือ ประวัติศาสตร์มนุษยชาติตลอดเวลาหลายล้านปีที่ผ่านมา ได้อธิบายช่วงเวลาสำคัญ แห่งการเรียนรู้และความลับของชีวิต ที่ทำให้เข้าถึงความจริงอันยิ่งใหญ่ ที่มีอยู่ในกระบวนการความรับรู้ของสติสัมปชัญญะ ได้เข้าถึงความรู้ใหม่ของชีวิต ที่ทำให้หลุดพ้นไปจากการถูกคุกคาม กักขัง หรือจมปลักทางจิตวิญญาณ จงใช้ชีวิตเสมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอ ไม่ว่าเธอจะมีชีวิตยืนยาวแค่ไหน แต่จงใช้วินาทีนี้ให้มีความหมายที่สุด ไม่ว่าเธอจะสิ้นสุดลมหายใจลงในวันพรุ่งนี้ก็ตาม เธออย่ารู้สึกเศร้า จงใช้ชีวิตด้วยความกล้าหาญ จงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าเธอเอาชนะความกลัว เอาชนะสิ่งที่ปิดกั้นเธอ แล้วชีวิตที่ยิ่งใหญ่ก็จะปรากฏขึ้นกับเธอ นี่เป็นข้อความที่พระเจ้าสนทนากับผม พระองค์ ตรัสข้อความบางอย่างให้กับพวกเราทุกคน พระองค์พยายามให้เราเข้าถึงจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าเป็นจิตวิญญาณที่เสมือนภูมิปัญญาธาตุรู้ของจักรวาล พระเจ้าที่ทำให้ผมมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย มีชีวิตอยู่อย่างสร้างสรรค์ และมีคุณค่า นี่คือช่วงเวลาสำคัญแห่งประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่เราต้องค้นพบเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ บนโลกใบนี้ เพื่อให้หลุดพ้นจากการถูกครอบงำจากสิ่งชั่วร้าย หรือความคิดด้านลบนั่นเอง การเข้าถึง the power of intention หรือเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของการมีชีวิตอยู่ น่าจะเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ เผ่าพันธุ์ของเราใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้มานานแสนนาน นี่เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกกับตัวเราเองว่า เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิต พร้อมเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์ พร้อมจดจำตัวเองให้ได้ว่าเราเป็นใคร พร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ในสภาวะแห่งจิตอวตารของพระเจ้า จิตอวตารของความรัก จิตอวตารของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือหัวใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งถูกค้นพบแล้วด้วยหัวใจของผม และหัวใจของพวกเราทุกคน ผมรู้สึกสั่นสะเทือน ทะลุทะลวงเข้าไปสู่ก้นบึ้งของหัวใจ ที่ทำให้ผมวูบวาบ ซาบซ่านด้วยความรัก ความกรุณา และความเมตตา ผมได้เข้าถึงความรู้สึกแห่งพระเจ้า ที่ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอนั้น คือสิ่งที่เธอปรารถนา เพียงแค่เธอทำความปรารถนาที่เกิดขึ้นนั้น ให้สมบูรณ์แบบ หลุดพ้นจากความรู้สึกติดค้าง หลุดพ้นจากความรู้สึกเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน แล้วเธอจะสามารถใช้ชีวิตที่เธอเป็นผู้เลือกได้อย่างแท้จริง ด้วยความรัก จักรวาลจะไม่มีวันแทรกแซงการเลือกของเธออย่างเด็ดขาด เพราะทุกคนสามารถเลือกสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่เป็นโอกาสดีที่สุดในชีวิตที่เธอจะได้ค้นพบความลับของชีวิตที่เป็นอิสระเสรี ชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายของมัน คือวิวัฒนาการไปสู่ความมีสติ ไปสู่ความรู้สึกแท้จริงที่เต็มไปด้วยความงดงาม ซึ่งทำให้ดวงวิญญาณของเธอทุกคนได้รับการปลดปล่อยอย่างแท้จริง ขอให้เธอได้ไว้วางใจชีวิตของเธอ ขอให้เธอรู้ว่า ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยคุณค่าและความหมาย จงอย่าลงโทษ อย่าปรักปรำตัวเอง จงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความงดงามเถิด สิ่งที่ฉันอยากจะบอกกับเธอก็คือ แค่เข้าถึงความรู้สึกของจิตวิญญาณ แค่น้อมรับกับความเป็นมนุษย์ของเธอ เธอต้องไม่สร้างเงื่อนไข ให้ชีวิตต้องทุกข์ทรมานจากความคิด หรือสิ่งรุมเร้าที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวด ขอให้เธอแค่ศิโรราบกับดวงวิญญาณของเธอ สภาวะแห่งปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อเธอค้นพบความสงบสุข และค้นพบความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ สภาวะที่ยิ่งใหญ่ คือเธอจะต้องไม่พยายามให้ได้มาซึ่งความรัก แต่เธอต้องใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่เพื่อเข้าถึงความรัก และให้ความรักที่สถิตอยู่ในหัวใจของเธอ เปล่งแสงสว่างแห่งพลังงานบริสุทธิ์ออกมาสู่ชีวิตของเธอ แผ่ซ่านไปสู่หัวใจและดวงวิญญาณของเธอ ทั้งแผ่ซ่านไปสู่ผู้คน ไปสู่โลกและจักรวาล นี่คือสิ่งที่พระเจ้าสื่อสารกับผม ผมรู้สึกถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ที่สถิตอยู่ในดวงวิญญาณของผม ตราบชั่วนิจนิรันดร์ ผมรู้สึกถึงการสัมผัสกับดวงวิญญาณของตัวเอง ผมรู้สึกกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งที่ไม่อาจหาคำใดมาเปรียบเทียบได้ เป็นความรู้สึกที่หัวใจของผม มีแสงสว่าง เกิดความรู้สึกถึงจิตวิญญาณที่ซาบซ่านขึ้น ความรักคือชีวิต ความลับของความรักคือการเข้าถึงหัวใจที่บริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ เป้าหมายแห่งความรู้สึกที่เรากำลังเข้าถึงวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ในการลงมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ เป็นความรู้สึกที่ผมกำลังบอกกับตัวเองว่า เราต้องค้นพบสภาวะที่ยิ่งใหญ่ในตัวเองให้ได้ สภาวะที่เต็มไปด้วยความปรารถนาอันงดงาม สภาวะที่เราได้รู้ว่าชีวิตคือกระบวนการวิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณ ชีวิตคือการค้นพบความมหัศจรรย์ของตัวเราเอง ค้นพบความรู้สึกที่วิญญาณดวงนี้ขับขานจำนันจากับตัวมันเอง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือความหมายอันลึกซึ้ง ความหมายที่ทำให้ผมรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดี เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ค้นพบความรัก ค้นพบหัวใจ ค้นพบจิตวิญญาณแห่งความตื่นรู้ ค้นพบความรู้สึกงดงาม ที่ไม่ได้สถิตอยู่เพียงแค่ภายในหัวใจของผมเท่านั้น แต่สถิตอยู่ภายในหัวใจของพวกเราทุกคน สถิตอยู่ในสายเลือด ในลมหายใจ ในอะตอมและเซลล์ในร่างกายของพวกเรา สถิตอยู่ในความรับรู้ของจิตใต้สำนึก สถิตอยู่ในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ที่ดำรงไว้ในสากลจักรวาล และเชื่อมโยงกับเราตลอดเวลา ดังที่พระเจ้ากล่าวกับพวกเราเสมอว่า เธอและฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน คำพูดดังกล่าวนั้นคือความจริงที่สถิตอยู่ในหัวใจของมนุษย์ และวิญญาณทุกดวงบนโลกใบนี้ เรากำลังเข้าถึงช่วงเวลาของการค้นพบสภาวะอันยิ่งใหญ่ภายในตัวเราเอง เรากำลังเข้าถึงช่วงเวลาที่เรากำลังสัมผัสกับความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งที่เรียกว่าเบื้องต้นที่สุด นั่นคือสภาวะของแอลฟาและโอเมก้า สภาวะทั้งสองนี้ได้เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคนในการเชื่อมต่อสิ่งยิ่งใหญ่ งดงามที่ดำรงอยู่ ในชีวิตและวิญญาณของเรานั่นเอง ขอให้เราทุกคนได้เข้าถึงประสบการณ์ความลึกลับนี้ เพื่อจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้งและทรงพลังที่สุด เรากำลังได้รับการกระตุ้นในสภาวะอันเข้มข้น เพื่อเข้าถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เข้าถึงความรู้สึกที่มีชีวิต เข้าถึงจิตวิญญาณที่เป็นแสงสว่าง เข้าถึงความตระหนักรู้ของชีวิต ที่ไม่มีวันสาบสูญ เหือดแห้ง วิญญาณดวงนี้เป็นอมตะ และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป เพราะทุกคนต่างอยู่ในสภาวะแห่งความเป็นจิตที่ดำรงอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า เรากำลังอยู่ใกล้ชิด และมีลมหายใจเดียวกับพระเจ้า ลมหายใจแห่งความเป็นอิสระ ลมหายใจแห่งความตื่นรู้เบิกบาน ลมหายใจแห่งการเข้าถึงชีวิตที่อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ลมหายใจแห่งการตระหนักรู้ความจริงแท้ของชีวิต ลมหายใจของการค้นพบคุณค่า และความหมายที่ทำให้เราเป็นอิสระจากคำอธิบาย และเข้าถึงความว่างเปล่าของชีวิต ที่เป็นอิสระจากความยึดมั่น จากความดิ้นรน และการควบคุม ผมอยากให้เรารู้สึกกับหัวใจ และดวงวิญญาณที่ซาบซ่านเหลือเกิน เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากอดีต ทำให้เราได้อธิบายถึงความรับรู้ของชีวิตที่อยู่เหนือกาลเวลา ไร้การควบคุม เป็นอิสระ ประหนึ่งว่าเรากำลังเข้าสู่โลกปรมัน ในสภาวะที่ไร้มายา และหลุดพ้นไปจากขั้วตรงข้าม เป็นการเหวี่ยงออกจากวัฏจักรเดิม ซึ่งเป็นกระบวนการอันล้ำเลิศที่จะทำให้จุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของเราได้เข้าถึงความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง จงรู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงหัวใจ รู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความเมตตากรุณา รู้สึกถึงความมีสติ รู้สึกถึงความไม่สิ้นสูญของชีวิตและจักรวาลที่กำลังดำรงอยู่ และเป็นไปอย่างอนันต์ เป็นเอกสภาวะที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตช่างแสนล้ำเลิศมหัศจรรย์ ชีวิตที่บางครั้งแทบไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร นอกจากความยึดมั่นถือมั่น ที่เราติดยึดอยู่ในหัวใจ เราเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการอันสูงส่ง เพื่อแค่เราต้องหลุดพ้นไปจากความคิด และความเป็นทาสของอารมณ์ หรือความเชื่อ การที่เราหลุดพ้นไปจากวัฏจักรความคิดที่แท้จริง คือการหลุดพ้นไปจากตัวตนเก่า หลุดพ้นไปจากความคุ้นเคย หลุดพ้นไปจากความจำเจ หลุดพ้นไปจากความรู้สึกผิด จงปล่อยวางแม้กระทั่งความรักหรือความสุข ผมอยากให้พวกเราเข้าถึงสภาวะอันสูงส่ง ที่ได้ค้นพบจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง สภาวะที่ทำให้เราได้หลุดพ้นไปจากความสับสน เข้าถึงแก่นแท้ในตัวเอง เข้าถึงความรับรู้และหัวใจที่ยิ่งใหญ่งดงาม ทรงพลัง เป็นอิสระจากพันธนาการ และสิ่งที่เราดิ้นรน และทะเยอทะยานหา ในที่สุด เราจะค้นพบความจริงที่เรียกว่า สัจธรรม ที่ส่องสว่างท่ามกลางกาลเวลา เราจะค้นพบความรู้สึกใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยสัจธรรมอันบริสุทธิ์ ที่ทำให้เราได้ค้นพบชีวิตที่แท้จริง ค้นพบความรักที่บริสุทธิ์ในตัวตนของเราให้ได้ เพราะความรักนี้จะทำให้เราเป็นอิสระจากความโศกเศร้า ได้หลุดพ้นจากอดีต และความรู้สึกผิด ทั้งยังไม่กลับไปลงโทษตัวเอง เราจึงต้องให้อภัยกับความผิดพลาดหรือความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น เราจะต้องไม่กลับไปทำร้าย ก่อความเสียหายให้กับชีวิตและดวงวิญญาณของเราอีกต่อไป เราต้องแบ่งปันประสบการณ์และความรักอันบริสุทธิ์นี้ ให้กับคนที่เรารักที่สุด ให้กับผู้คนที่เรารัก ให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหมด เพราะนี่คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะปลดปล่อยจิตสำนึก ดวงวิญญาณของเราให้กับโลก โลกกำลังปลดปล่อยจิตวิญญาณทุกดวง และธาตุรู้อันบริสุทธิ์นี้ทั่วทั้งจักรวาล นี่คือการสั่นสะเทือนอนุภาคทางควอนตัมของการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เป็นการค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดของจุดมุ่งหมายในการลงมาเกิด ไม่เพียงแค่จดจำตัวเองได้ แต่ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ห้าวหาญ ทรนง องอาจ และสง่างาม จงรู้เถิดว่าเธอมีคุณค่า และจิตวิญญาณของเธอทรงพลังอานุภาพที่สุด ที่สำคัญ ขอให้เธออย่าลืมว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอนั้นคือใคร จักรวาลกำลังสื่อสารผ่านผมตลอดเวลา พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งใคร และพระเจ้าไม่เคยลงโทษใคร แต่มนุษย์ต่างหากที่ไม่เคยจดจำ เรียนรู้ และวิวัฒนาการตัวเอง จากบทเรียนที่เกิดขึ้นในดาวเคราะห์ดวงนี้ ในชีวิต ในจิตวิญญาณของเขา ในทุกภพชาติ ถึงเวลาแล้วที่เราจะค้นพบสภาวะใหม่ แห่งการใช้ชีวิต และบรรลุถึงจุดมุ่งหมายสูงสุด ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ร่วมกัน